อ่า นะครับ ทีนี้เรามาดูต่อข้อสองนะครับ ข้อสองเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง เลขยกกำลังนะครับ ข้อแรกนะครับ สามสิบสอง สามสิบสองนี่มาจากอะไรครับ มาจาก สอง สอง เป็นสี่ สี่ สอง เป็นแปด แปด สอง สิบหก สิบหก สอง สามสิบสอง มีสองทั้งหมด กี่ตัวครับ สอง สอง เป็นสี่ สี่ สอง เป็นแปด แปด สอง สิบหก สิบหก สอง ได้สามสิบสอง มีสองทั้งหมด ห้าตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเท่ากับ สอง ยกกำลัง ห้า โอเคนะครับ สอง ยกกำลัง ห้า นะครับ แปดสิบเอ็ด นะครับ ข้อต่อไป แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด นี่ก็มาจากอะไรครับ เก้าคูณเก้า เก้าคูณเก้า แปดสิบเอ็ด นะครับ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด กลับก็ได้เป็น เก้า ยกกำลัง สอง แต่นะครับ ถ้าเวลานักเรียนไปทำข้อสอบนะครับ มันไม่มี เก้า ยกกำลังสอง เราจะตอบเป็นอะไรครับตรงนี้ เราก็มาดูที่ เก้า เลยครับ <coughs> เก้าคูณเก้า เก้า ตรงนี้มาจากอะไรครับ เก้า ตรงนี้ก็มาจาก สาม ยกกำลังอะไรครับ สาม ยกกำลังสองนะครับนะครูเขียนใหม่นะ เก้า ตัวแรกได้ สาม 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 เป็น เก้า นะครับ ก็ได้เป็น สาม ยกกำลังสอง ก็คูณกับ สาม ยกกำลังสอง โอเคไหมครับ ตรงนี้ เก้า ตัวแรกเป็น สาม กำลังสอง นี้ก็เป็น สาม ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นไงครับ เลขชี้กำลังยกกำลังนะครับ ฐานเหมือนกันคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็ได้เป็น สาม ยกกำลังสี่ครับ หรือคำตอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ สาม ยกกำลังสี่นั่นเอง โอเคนะครับ ข้อที่สามครับ หกร้อยยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้า นี่ได้เป็นอะไรครับ ยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบห้า นะครับ ก็เท่ากับ ยี่สิบห้า ยกกำลังสอง อย่าลืมนะครับ สามารถทำอีกนะ ยี่สิบห้า ตรงนี้นะครับ ทำต่อเองนะครับ ยี่สิบห้า ตรงนี้ ลบ สามร้อยสี่สิบสาม ครับ ลบ สามร้อยสี่สิบสาม ค่าติดลบตรงนี้แน่นอนครับ มันจะต้องเป็นอะไรครับตรงนี้ อ่ะ ที่คิดได้ก็คือนะครับ ลบ เจ็ด คูณ ลบ เจ็ด คูณ ลบ เจ็ด ทำไมต้องเป็นลบครับ เพราะว่าอะไร ถ้าเป็นบวก เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า คูณเจ็ดอีกก็ได้ สามร้อยสี่สิบสาม แต่ค่าที่ได้มันเป็นบวกนะครับ ตรงนี้นะครับ ลบคูณลบได้เป็น ได้เป็นบวกนะครับ แล้วบวกไปคูณลบอีกทีหนึ่ง มันก็เลยได้เป็นติดลบนะครับ ข้อนี้เลยตอบเท่ากับ <coughs> ลบเจ็ดนะครับ ลบเจ็ดมันยกกำลังมีเจ็ดกี่ตัว มีสามตัว อ่า ลบเจ็ด สามตัวนะครับ ก็ยกกำลังสามนะครับ พันหกร้อย พันหกร้อยครับ ข้อนี้ตอบเท่ากับอะไรฮะ สี่สิบ คูณ สี่สิบ นะครับ กับ สี่สิบ ยกกำลังสอง โอเคนะครับ ที่เหลือก็เขียนได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่า ได้อะไรครับ มีสองกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็สองยกกำลัง หก ตรงนี้มี ลบ หนึ่งจุดเก้า กี่ตัว มีสามตัวก็อย่าลืมนะครับ วงเล็บนะครับ ลบ หนึ่งจุดเก้า ยกกำลังสาม นี้มี b กี่ตัวครับนี่ <coughs> b หนึ่งร้อยตัวก็ b ยกกำลัง หนึ่งร้อย นะครับ มีลบ สิบเอ็ด นะครับ กี่ตัวครับ สี่สิบห้า ตัวก็ ลบ สิบเอ็ด ทั้งหมดยกกำลัง สี่สิบห้า นะครับ ข้อ สิบ ตอบอะไรเนาะ ข้อ สิบ มี a ฐานเป็น a นะครับ ก็ได้เป็น a อ่า เลขชี้กำลังจะอยู่ตรงนี้ครับ ทั้งหมดกี่ตัวครับ m m n เรารู้ไหมครับ m กับ n เราไม่รู้ก็เขียนติดตัวแปรไว้ครับ เป็น m บวก n ตัว แค่นี้เองนะครับ การเขียนนะครับ อ่า ให้อยู่ในรูป จำนวน เขียนจำนวนนะครับ ให้อยู่ในรูปของเลข ยกกำลัง นะครับ โอเคนะครับ สงสัย ตรงไหนนะครับ เพิ่มเติมนะครับ อสอบถามครูได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวข้อที่สามดูคลิปถัดไปนะครับ ข้อที่สามนะครับ